กลอนสดจากใจประจำวัน โดยพระมหานพดล สิริวัฑฒโณ วัดพระพุทธบาทตะเมาะ อำเภอดอยเต่า จังหวัดเชียงใหม่ ถ่ายทอดและลำดับภาพโดย ปู่ตุ๋ย เล่าเรื่อง อยู่ดีๆ หากมีคนมากล่าวร้าย ย่อมทำลายผู้กล่าวร้ายให้หมองเศร้า ใครจะด่า ใครจะว่าในตัวเรา มันไม่เข้าทำให้เราร้ายหรือดี ดีหรือชั่ว ตัวของเรากระทำหนอ อย่าย่อท้อเมื่อปัญหามาย่ำยี โลกธรรมมีประจำในโลกนี้ ปล่อยทุกทีวางได้ใจสบาย